สัญลักษณ์ของสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่ท่านเห็นเป็นหอระฆัง ท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหน หอระฆังและซุ้มประตูถ้าเป็นเป็นศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่า วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้มีการพัฒนามาตลอด ก็จะมองว่า ตั้งแต่ซุ้มประตูด้านหน้าที่รื้อไปแล้วเนี่ย เขาเรียกประตูโขงจะมีประตูโขงทั้งสี่ทิศเลยนะครับด้านด้านทางเข้าแล้วก็ด้านเหนือด้านใต้ เรียกเป็นประตูโขง ซึ่งก็เป็นศิลปะที่สร้างพร้อมกับแห่งแก้ว ต่างๆของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง จะสังเกตว่าสมัยก่อน คนที่มองจากถนนที่มาจากในเมืองจะมองเห็นเป็นระดับ จากประตูประตูโขงแล้วก็มองเห็น วิหารแล้วก็มองเห็นเจดีย์นั้นเป็นชั้นๆชั้นๆไปเลยเป็นขั้นเป็นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามเหล่านั้นเนี่ยบางทีก็ถูกมองข้ามไปก็ทำให้ ถูกรื้อไปกลายเป็น กลายเป็น เรื่องธรรมดาธรรมดานะครับโดยจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดมาเพราะว่ามีมีเจตนาที่จะให้ ที่จะให้มัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้มันสอดคล้องกันมองจากด้านนอกมาเห็นเป็นวิหารเป็นบรมธาตุเจดีย์ผ่านประตูโขงนั่นเองนะครับจะสังเกตนะครับ ทั้ง หอระฆังแห่งนี้ก็มีสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับของ ของสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รวมทั้งกำแพงแก้วด้วยครับ